สวัสดีครับ หลังจากที่เราสอบผ่านกองทุน FTMO เฟส1ไปแล้วนะครับ เราจะมา ดูขั้นตอนว่าเราจะทำอย่างไรเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่โทรศัพท์กันเลยให้เรามาที่เว็บไซต์ FTMO นะครับ ใส่อีเมล Password แล้วก็ Sign in บริเวณนี้ได้เลย กด Sign in หลังจากที่เรา Sign in เข้ามาแล้ว ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นเลขที่ MT4 ของเรานะครับเฟส1นี่ครับ balance เราเทรดได้202,000นี่ครับ แจ้งมาว่าผ่านแล้วให้เรามากดบริเวณ Metric นะครับ กดเข้ามาเลย หลังจากกดเข้ามาแล้วเราก็จะเจอ detail รายละเอียดเกี่ยวกับ Account ของเรานะครับ ว่าเรามี รายละเอียดเกี่ยวกับการเทรดยังไงบ้างนะครับ เริ่มเทรดในวันที่ 14 จบในวันที่ 11 September นะครับ Account Size ขนาดพอร์ตนะครับคือ 200,000 ดอลโอเค มันลงมาดูด้านล่างนะครับ ก็จะมีสกอร์คะแนนให้นะครับ 68%เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมี minimum day trade นะครับเขาให้เทรด 4 วัน แต่เราใช้เวลา ระยะเวลาในการเทรด 20 วัน แล้วก็ max daily loss เราเสียไปลบ 3%นะครับ แล้วก็ max loss ทั้งหมดนะครับ เราเสียไปลบ 1.2%แล้วก็ profit เราทำได้ 10%นะครับ คือ 20,000 ดอล ทั้ง 4 รายการนี้เราผ่านหมดนะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเห็น complete บริเวณนี้นะ เราผ่านเฟส1เรียบร้อยแล้วนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็น equity นะครับที่เราได้แล้วก็ balance แล้วก็จำนวนครั้งในการเทรดนะครับ แล้วก็ lot size win rate win rate เราชนะอยู่ที่ 58.98%นะครับเดินลงมาด้านล่างก็จะเป็น history นะครับ ก็คือจำนวนครั้งในการเทรดในแต่ละวันนะครับ ว่าเราเทรด ไปเท่าไหร่ได้กำไรไปเท่าไหร่นะครับ โอเค เดินลงมาด้านล่างก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เราไปที่อีเมลของเรานะครับ อีเมลจะแจ้งมา 2 รายการนะครับ ก็จะมี อันที่ 2 ก็จะเป็น แจ้งมาเมื่อวานนี้นะครับ ทั้ง 2 รายการเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวแรกกันก่อน เข้าไปดูตัวแรกก็จะแจ้งว่าเราผ่านเฟส1นะครับของ Account ตัวนี้จะมีลิงก์มาให้ให้เรากดที่ลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ หลังจากกดที่ลิงก์เข้ามาได้เลยก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ Account ที่เราสอบผ่านนะครับ เหมือนที่เราดูผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ก็จะมี history มีกราฟบอกนะครับ โอเค หลังจากเรา ดูหมด แล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่อีเมลของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไปอีเมลที่เขาส่งเลขที่ MT4 เฟส2มาให้นะครับ โอเค ให้เราคลิกเข้ามาบริเวณนี้ได้เลย หลังจากคลิกเข้ามาแล้ว เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเห็น Login Credential นะครับ โอเค ให้เรากดเข้ามาเลย หลังจากกดเข้ามาแล้ว เราก็จะเจอเลขที่ MT4 ตัวใหม่ของเรานะครับ ให้เรามากดที่ Credential บริเวณนี้ได้เลย หลังจากกดเข้ามาแล้ว เราก็จะเจอเลขที่ MT4 ตัวใหม่ของเรานะครับ ตัวเฟส2ก็คือตัวนี้ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ Investor Password นะครับ อ่านอย่างเดียว แล้วก็ Server บริเวณนี้นะ หลังจากนั้นแล้ว ให้เรากดออกบริเวณนี้ได้เลย หลังจากที่เราได้เลขที่ MT4 และรหัสผ่านมาแล้วนะครับ เราจะนำเลขที่ MT4 ไปล็อกอินที่แอปที่โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วทำการเทรดเฟส2เราต้องการ 5%นะครับกำไร ระยะเวลาในการเทรดไม่จำกัดนะครับ โอเค ให้ทุกท่านโชคดีสำหรับการเทรดเฟส2นะครับ โอเค ไปละ สวัสดีครับ